เปลี่ยนอาซิ่มเป็นอาแซ่บนะฮะนี่คือสีมันแบบปังมากนะฮะแต่คำว่าธรรมชาติอะไม่มีจริงในการแต่งหน้านะจ๊ะ <laughs> เนี่ยเวลาแปรงเยอะก็คือจะหาแปรงอยู่อย่างเงี้ย หาไม่เจอเป็นขนตา 3D ที่แทบรู้สึกแบบใส่แล้วแบบตาแบบวิ้งดีอะชอบจึ้งมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะแท็บก็จะมาแต่งหน้านะคะในลุคเปลี่ยนอาซิ่มเป็นอาแซ่บนะคะตามคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเม้นมาว่าอยากดูแท็บแต่งหน้าอีกนะคะจริงๆอ่ะอยากทำคลิปแต่งหน้าเยอะมากๆเลยแต่ว่าแบบกลัวแบบไม่ดูกันแล้วก็ห้องมันค่อนข้างรกนะคะมีคอมเมนต์เม้นมาหลายอันมากว่าแบบอยากให้ทำคลิปรีวิวน้ำหอมด้านหลังรีวิวห้องแต่งตัวคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแบบไม่กล้ารีวิวเพราะมันรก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 มากตอนนี้กำลังอยากจะทำห้องแต่งตัวขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็อาจจะทำสตูดิโอแต่งหน้าเลยซึ่งก็ต้องรอกันอีกสักนิดนึงนะคะยังไงเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าลุคที่จะทำเป็นยังไงจ้า palette ที่จะใช้วันนี้นะคะจะใช้ palette อันนี้เลยค่ะ Naked นะคะ Urban decay Smoky นะคะซึ่งสีข้างในก็จะเป็นประมาณนี้โทนที่เราได้ในวันนี้คือต้องบอกเลยว่ามันจะแซ่บแบบฟาดนะคะสมมติไปเที่ยวก็คือฟาดทั้งผับนะลุคนี้คือแทบจะแต่งตอนอยู่อังกฤษนะถ้าอยู่ที่ไทยอาจจะไม่ค่อยกล้าเพราะว่าแบบมันจะดูฟาดไปสักนิดนึงเนาะเริ่มแรกนะคะตัวนี้ไม่ได้ใช้นานมากค่ะ Naked Face ของ Holika นะคะตัวนี้ดีมากมันเป็น primer ที่มันมี glitter นิดๆนะคะจะทาให้ดูก่อนหนึ่งข้าง ดูด้านนี้กับด้านนี้นะคะอ่ะ bright ขึ้น แล้วก็จะมี glitter อยู่ด้วยทำให้หน้าเราดูแบบมีความมันวาวอ่ะ ส่วนรองพื้นเนี่ยจะใช้ในวันนี้นะคะใช้ตัวนี้ค่ะ Face and Body นะคะของ MAC นี่เมื่อกี้ทาไปแล้วนิดนึงคือตัวนี้มันจะไม่หนามากมันจะเป็น texture แบบเบาๆบางๆแต่มันใช้ได้ทั้งตัวนะคะดีมากๆตัวนี้เพราะว่าใช้ว่ายน้ำก็กันน้ำนะคืออีกตัวนึงที่ใช้ก็คือดีมากๆคือของ Dior นะแต่อันนั้นน่าจะให้ลุคแบบเป๊ะปังอลังเวอร์อันนี้อยากจะแบบเป๊ะแต่ว่ายังคงแบบผิวธรรมชาติอยู่นิดหน่อยนะฮะทาหน้าอย่าลืมทาคอนะจ๊ะส่วนคิ้วนะคะแทบจะใช้ตัวนี้เขียนเลยค่ะของ Brow It นะคะของน้องฉัดนะสี Dark Brown เราจะเขียนแบบฟาดๆกันไปเลยก็คือเขียนแบบคมชัดนะคะไม่สไตล์เกาหลีใดๆทั้งสิ้นนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าคอนแทคเลนส์แทบใช้สีอะไรแทบใช้สีเทาของ Fresh Look นะถ้าไม่ใส่ Big Eye เพราะว่าตาโตอยู่แล้วถ้าแทบใส่ Big Eye อีกอ่ะก็คือตาเท่าไข่ห่านได้อย่างที่บอกเพื่อนๆเสมอมาว่าเราควรจะมีแปรงคอนซีลเลอร์นะคะไว้เก็บพวกส่วนเกินอะไรนิดนึงให้มันดูคมขึ้นให้เส้นมันคมนะ แทบจะระบายสีข้างล่างเข้มกว่าข้างบนนิดนึงนะคะใช้แปรงเกลี่ยเอาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคิ้วมันจะเป็นปื้นเป็นชินจังไม่ได้นะคะพี่สาวโดยแปรงที่จะใช้เกลี่ยสีคิ้วนะคะเราจะใช้เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะเกลี่ยไปได้เลยคือแบบแปรงแบบนี้ดีมากๆต้องมีนะคะ เราได้คิ้วแล้วนะคะเราก็จะมาลงอายแชโดว์กันนะคะอันแรกเราจะใช้ Photo Ready ของ Revlon อันนี้นะคะเป็น Eye Primer นะคะทาลงไปบนเปลือกตาบางๆนะคะแล้วใช้นิ้วเราอะเกลี่ยเพราะว่าตัว primer เนี่ยมันจะทำให้สีที่ตาเราชัดขึ้นสีแรกที่เราจะใช้นะคะชื่อสี 13 ตัวนี้ค่ะเราจะลงไปใต้คิ้วแล้วก็บนเปลือกตานะคะเพื่อเน้นให้คิ้วมันชัดขึ้น เสร็จแล้วเราก็มาใช้สีวิสกี้นะคะสีตัวนี้นะคะลงตรงกระบอกตานะคะลงบางๆนะไม่ต้องลงหนักมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นปื้นนะคะ มีหลายคนถามมาว่าอยากให้รีวิวเรื่องอังกฤษนะอยากรีวิวเหมือนกันแต่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะใช้วิธีการเล่ายังไงเล่าพร้อมวิดีโอคือวิดีโอมันมีอยู่เยอะมากจนไม่สามารถเรียงได้คืออยากจะเรียงและเล่าให้เพื่อนๆฟังจริงๆว่าแบบที่อังกฤษเป็นไงผับเป็นไงเรียนเป็นไงนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามเรียงคอนเทนต์แล้วก็เดี๋ยวมาวางให้เพื่อนๆดูดีกว่าวิธีการลงคอนซีลเลอร์นะคะคือเราจะแปะทิ้งไว้นะคะแปะอย่างนี้ แปะทิ้งไว้ประมาณ15วิให้มันเซ็ตตัวนิดนึงแล้วก็ค่อยเกลี่ยนะ ในระหว่างที่เรารอเราก็จะมาลงตาอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ ใต้ตาค่ะเราใช้หัวด้านแหลมนะคะเกลี่ย ต่อมานะคะมาลงสีที่2สีที่ชื่อ Password นะคะตัวนี้นะคะลงเกลี่ยไปทั่วตาเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ สีต่อมาที่เราจะใช้นะคะเราก็จะใช้สีอมอนะคะตัวนี้จะสวอชให้ดูนะคะ นี่คือสีมันแบบปังมากนะฮะทิปให้ทั่วตาเหมือนกันทิปก็คือการที่แบบ dip อย่างเงี้ย glitter จะได้ติดนะคะไม่ใช่ทาเป็นปื้นๆนะคะ เสร็จแล้วสีที่เราใช้สีที่4นะคะชื่อว่าสี Black Market นะคะซึ่งตัวนี้เราจะลงไปทั้งกระบอกตาโซนนี้นะคะแล้วก็โซนล่างอย่างนี้นะคะ กระบอกตาแล้วแต่จะยาวเลยว่าเพื่อนอยากจะเอามาสุดข้างหน้าตรงนี้หรือว่าจะครึ่งตาตรงนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่แทบจะทำแค่ครึ่งหนึ่งเพราะมันจะดุเกินไปเนาะ เสร็จแล้วนะสองข้างแล้วเราก็จะมา blend กันเพื่อให้มันดูไม่ได้เป็นแบบกระบอกตาสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ blend คืออย่างที่เคยบอกว่าปัดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งอ่ะเขาสามารถคัดกระบอกได้อย่างนี้เลยเพราะว่า nature ของฝรั่งอ่ะก็คือจะมีกระบอกตาที่ลึกและเป็นธรรมชาติคือคน Asian ก็ต้องใช้วิธีการคัดเบ้าเข้าไปนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจาก blend นะคะสีมันก็จะจางลงไปนิดนึงแต่ว่าความจางเนี่ย มันก็จะช่วยให้การแต่งหน้าเราดูไม่ได้แบบโป๊ะเกินไปให้มันดูเป็นแบบธรรมชาติมากขึ้นเนาะแต่คำว่าธรรมชาติอะไม่มีจริงในการแต่งหน้านะจ๊ะ <laughs> ตัวแท็บอะอยากจะได้ glitter ข้างหน้าให้มันมากนิดนึงให้เพื่อเพิ่มความหวานอะไรอย่างงี้ให้มันดูแบบเป๊ะปังเราก็จะใช้นี่นะฮะสีไฮตรงนี้นะฮะแล้วก็ tap ไปที่ตาตรงกลางนะฮะ โอเคเราใช้แปรงอันเดิมที่เราทาสีเข้มค่ะเกลี่ยตัวติด glitter เนี่ยให้มันดูเนียนขึ้นเนาะเนี่ยเวลาแปรงเยอะก็คือจะหาแปรงอยู่อย่างเงี้ย หาไม่เจอ ตาล่างสีที่เราจะใช้นะคะแทบจะเริ่มแรกใช้สีนี้นะคะสีไฮนะคะในการทาหัวตานะเพื่อให้ตาดูสว่างขึ้นมานิดนึงไม่มืดเกินไปนะคะ ใครเคยไปงานแต่งแล้วแบบเจอ wedding crasher บ้าง wedding crasher ก็คือเจอกันในงานแต่งแล้วปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยเมนมาบอกหน่อยนะคืออยากเจอมากเลยในชีวิตนี้แต่ก็คงไม่ได้แล้วแหละมาเราจะมาลงหางตากันนะคะโดยสีที่จะลงนะคะก็เป็นสีอมอก่อนนะคะ แล้วก็ inner line นะคะเราจะไม่ใช้ eyeliner นะแท็บจะพยายามใช้ตัวนี้เพราะว่า eyeliner บางทีมันจะดูดุเกินไปนะฮะแท็บก็จะใช้สี Black Market อันที่เราลงใต้ตาตรงนี้เนาะเข้าไปในขอบตา ใต้ตาเสร็จแล้วนะคะเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันสำหรับแท็บอะแท็บใช้ยี่ห้อ NYX กับยี่ห้อ Face Shop ก็คือตัวเนี้ย ดีสุดๆใช้ตั้งแต่รุ่นแบบเด็กยันโตนะฮะ อุ๊ยเมื่อกี้บอกยี่ห้อผิดอันนี้เป็นของ Etude ไม่ใช่ของ Face Shop นะฮะตัวนี้ก็ของ Etude อันนี้ก็ของ Etude นะคะเก็บ inner line ในตาด้วยนะคะก็คือเขียนด้านในด้วยนะเพราะว่าเวลาเราติดขนตาถ้าไม่เขียนด้านในเดี๋ยวมันจะดูแบบลอยๆนะ เราจะมาดัดขนตากันจ้ะที่ดัดขนตาก็แล้วแต่ขนตาคนอีกนะใครเหมาะกับใช้อะไรก็ใช้อันนั้นของแท็บอะเหมาะกับใช้ของ MAC นะคะกับ Beauty Buffet อันนี้ Beauty Buffet ก็ราคาจะดีหน่อยแล้วก็ดัดดีดัดขนตาต้องดัดเป็น3 step นะคะ ข้างใน ตรงกลาง แล้วก็ปลายนะคะมันจะได้เป็นโค้งๆเนาะดัดเสร็จแล้วปล่อยมันไปอย่างนั้นก่อนเพราะเราจะต้องมาปัดมาสคาร่าข้างล่างนะคะมาสคาร่าที่จะใช้วันนี้ก็คืออันเดิมอันดีคือ Volume Express นะคะของ Maybelline ปัดขนตาล่างเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาติดขนตากันยี่ห้อที่ใช้ก็คืออันนี้เป็น 3D31 นะคะเป็นขนตา 3D ที่แทบรู้สึกแบบใส่แล้วแบบตาแบบวิ้งดีอ่ะชอบถ้าจะแปะให้ชิดขนตาจริงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะปัดอีกรอบนิดๆหน่อยๆ จึ้งมากเสร็จแล้วเราจะมาปัดนิดเดียวพอนะคะเพราะว่าแทบไม่อยากปัดเยอะเสียดายขนตา เสร็จแล้วแป้งที่เราจะใช้นะคะจะใช้เป็น translucent powder นะตัวนี้มันจะเป็นแบบแป้งไม่มีสีของ MAC นะคะ วันนี้สีแก้มที่เราจะใช้กันนะคะ Unlawful นะคะของนาเป็นสีส้มแบบ glitter อย่างนี้นะคะ shading หน้านะคะเราก็ใช้ NARS Matte นะคะตัวนี้แปรงที่จะใช้เป็นแปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ palette ที่ชอบมากๆนะคะก็คือ palette ของ NYX ตัวนี้นะคะ Born to Glow นะคะสีที่จะใช้เป็นสีนี้นะคะแต้มตรงนี้1จุดนะคะ ตรงนี้อีก1จุดนะคะที่แตะตรงนี้นะคะกับตรงนี้เพื่อจะให้มีจุดโฟกัสมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นเรายังต้องแตะตรงนี้นะคะเหนือปากนิดนึงแล้วก็คางนิดนึงค่ะตรงแก้มเราจะปัดแค่นิดเดียวพอเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูโด่งไปทางหน้านะคะ แล้วก็หน้าผากนิดเดียวพอไม่งั้นเดี๋ยวจะหน้ามันนะ เดี๋ยวเราไปทาลิปสติกกันแล้วมาดูว่า complete look วันนี้จะเป็นยังไงนะคะตื่นเต้นมากเลยทาลิปสติกแล้วออกมาจะเป็นยังไงจ๊ะดูกัน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ลุคในวันนี้นะคะแท็บ complete look ด้วยสีปากจาก Charlotte Tilbury ชื่อสีว่า Pillow Talk นะ แต่งตัวแล้วก็ใส่เสื้อ crop สั้นกับกางเกงยีน oversize นะคะ เบาๆ เดี๋ยวค่ะจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนี้ แล้วก็กลับมากินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะทำ full makeup review นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็เมนต์มาบอกแท็บหน่อยเนาะว่าแบบอยากให้แท็บแต่งลุคอะไร หรือว่าอยากให้แท็บเอาเทคนิคอะไรมาสอนอีก จริงๆมีเทคนิคอีกเยอะเลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูและชมกันเนาะยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย